สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Mitsubishi starda นะคะ รถยนต์ปี 96 เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน สีสันแจ่มแจ๊ดเลยนะคะทุกท่าน เป็นรถกระบะตอนครึ่งนะคะ รถสวยประหยัดน้ำมันค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 89,000 บาทค่ะทุกท่าน ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ วิ่งได้สบายค่ะทุกท่าน มาพร้อมล้อแม็กหล่อๆนะคะ พร้อมสำหรับการใช้งานเลยค่ะ 89,000 บาท สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่แถวราชพฤกษ์บางแวกนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูรถนะคะ สามารถสายตรงไปหาผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน หากท่านใดหาเบอร์โทรไม่เจอนะคะ แอดแนะนำให้กดตรงชื่อคลิปนะคะ จะมีเบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะ เด้งขึ้นมานะคะ ให้ทุกท่านที่สนใจได้รับชมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ ถ้าหากถูกใจยังไงแนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ ก่อนออกเดินทางอย่าลืมโทรนัดล่วงหน้ากันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ